น้องช่วยกันไป
เป็นบุญอย่างคักเลยค่ะได้ท่านมา
ครับ ครับ
เปิดงานให้ในมื้อนี้ค่ะ
ครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไปเลยครับ
ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีของกระทรวงกลาโหมครับเนี่ยยินดีครับยิ้มเยี่ยม ตอนนี้ ท่านสสอมรเทพนะกำลังทักทายท่านรัฐมนตรี
ขอประทานไปครับพนักท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
តង់ប្រសឹកតង់ស្មៅនប៊ីដោតាមទុកបរបូរមានតង់ស្រុកពីបាយកើតថ្មព្រោះស៊ីក្រាចិត្ត
พร้อมกันนะครับ มายังพันเต วิติสรเนนะสห ปัญจศีล
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
เรียนท่าน นายอำเภอขุขันธ์
นิมนต์เลยครับพระคุณเจ้าครับ นะครับ เจดีย์ ศรีจักรแก่สายตาปัญญาพี่น้องท่านสาธุชน
พุทธศาสนาครับ
เป็นเมืองแห่งการกีฬา สถาน
เทศกาลสงกรานต์จะมีการปรับครม.ในส่วนนี้ท่านมีความคิดเห็นยังไงครับ
อันนี้เป็นเพียงข่าว ยังเป็นข่าวอยู่จริงๆยังไม่มีสัญญาณอะไร นะเป็นความคาดหมาย แต่ว่าถ้ามันจะเกิดมันก็เป็นเรื่องปกติไม่แปลก